ชุมชนเทศบาลทำผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสุขภาพ โครงการตามพระราชดำริด้านสาธารณสุข วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอาภัสรานิโรธ สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ ร่วมกิจกรรมทำผลิตภัณฑ์ไข่เค็มสเปรย์ตะไคร้หอมกันยุงเครื่องดื่มสมุนไพรต้านภัยโรค โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ชุมชนเขาโกรกพม่าและชุมชนนวมินทร์ โครงการจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการป้องกันแก้ไขปัญหาสุขภาพ และส่งเสริมคุณภาพชีวิต โดยงบประมาณการดำเนินการเป็นเงินอุดหนุนโครงการตามพระราชดำริด้านสาธารณสุข เพื่อขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริ ในกิจกรรมต่างๆ ให้มีความเหมาะสมกับสภาพปัญหาในแต่ละพื้นที่
เราก็ขุดเข้าไปข้างในใช่ไหมล่ะ ไอ้ตรงนั้นโอเคได้มีมีตรงนั้นอีกอันหนึ่งที่เขาให้ขุดเมื่อกี้บอก มันมีตรงนั้นวาล์วตรงนั้นอีกอันหนึงเห็นไหม
Ballerina cappuccina. Mi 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 pa mi pa.